สวัสดีนะครับทุกคน มาพบกันกับโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับ วันนี้ก็มาเล่นกล้ามเนื้อส่วนอกบนนะครับ
ปล่อยมาต่อพี่ดิ
อกบนแล้วก็อกกลางนะครับ เล่นท่านี้คือได้2อย่างเลยนะได้ทั้งอกกลางแล้วก็อกบนนะครับ
ปล่อยแล้วพี่
เดี๋ยวมาดูกันว่า เล่นอย่างไรนะครับผม
เราโซเซแล้ว
ก็
เราไม่ไหวแล้ว
เล่นจำนวนครั้งได้เยอะๆเลยนะครับผมแต่สำหรับโค้ชก็
ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ยอมแพ้
เล่น 6 ครั้งต่อเซตนะครับ
ไม่ทนขายอมแพ้
เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยังไงก็ เวลาดันเราจะใช้ศอกและหลังดันนะครับ แล้วก็แอนอกนะครับ
เราเล่น
แอนอกแล้วก็ล็อกสะบักหลังนะครับ แล้วก็ กดไหล่ลงด้วยนะครับผม แล้วก็ เวลาต้านช้าๆประมาณ 5 วิอย่างที่บอก โอเคนะ ปึ๊บเห็นครับก็ แอนอกล็อกสะบักหลังแอนอกแบบนี้ เอาวิธีนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ
จะเริ่มแล้วนะ
หน้าอกมันจะบีบเข้าหากันนี่ คือศอกบีบหน้าอกเข้าหากันจะโดนกล้ามอกมาก โอเค ใช้หลังและศอกดันนะ เล่นหน้าอกเป็นมันจะไม่โดนหลังแขนเลย
ว่าแล้วไป เห็นเลย
ถ้าโดนหลังแขนนี่คือไม่ใช่ครับมันเรื่องอ้วน
นี่ นี่นี่นี่
คือผิด ต้องโดนหัวหน้าอกอย่างเดียวโฟกัสที่กล้ามอกอย่างเดียวครับ
กลับบ้านแล้ว
โอเคนะโดนเต็มๆครับ อันนี้เราก็พักไม่เกิน30วินะครับแล้วก็จะไปต่อ
ยังไม่พอ
ดูนะวิธีเล่นเล่นยังไงนะครับทุกคน ล็อกสะบักด้านหลัง แอนอกแบบนี้นะครับ
5 นาที
แล้วก็กดไหลลงครับ
1 2
ใช้หลังแล้วไหล่ดันนะครับ
รออะไร
ใช้หลังและศอกดันคือปิด มันจะโดนหน้าอกเต็มๆครับ
จับ
ถ้าสะบักหลังเราไม่ได้ล็อกมันจะไม่โดนกล้ามอกนะครับมันจะไปโดนหลังแขนแทนครับ แล้วก็โดนอะไร
แฟนกลับบ้านแล้วนะ
ไปครับ
นานแล้ว
ครับ
ไปกลับบ้านแล้ว
น้ำพี่ก็
เอาจ่าเลยครับมา
มาอีก ว่า
No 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 no
มาอีกไหม
พรุ่งนี้มาได้เหรอ
กลับมาแล้วเดี๋ยวแม่
พรุ่งนี้มากลับมา
ฮะ โอ้แม่ไม่ว่าหรอก2 เซตแล้วนะครับ คนถามว่าเล่นกี่เซตนะครับก็แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ที่จะเล่นได้บางวันเล่น 14-15 เซตก็มี ก็เป็นน้ำหนักตัวเนี่ย พยายามต้านไว้นะ ประมาณนี้ครับ